อย่า ดูดู มีผู้ชายแมนแมนมีเงินทองฉันมีเป็นแสน นี่เราจะเอาน้องนอนกันนะคะ นักกีฬา เอาขาลงขาลงดูสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโกอยากจะโดนอยากโดนช้อนกลางใจร้อยปู่โรงพยาบาลไม่ใช่อยากคานงานบวชหนึ่งทวกูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามากู เฮ้ยอยากเป็นนวภาพเฮ้ยอยากได้สัก เฮ้ย สักหนึ่งบาทก็ได้สักสามบาทก็ได้ สี่บาทก็ได้จะห้าบาทก็ได้ หลับแล้วนะคะตอนนี้ น้องเนี่ยกำลังหลับ เราเนี่ย น้องตื่นอีกแล้วนะคะ ว้า ดุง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 น้องตื่นแล้วนะคะ น้องตื่นแล้ว นี่เรามา เราก็จะเอาน้องมาปิด หยุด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 ให้หน่อย น้องหนูหยุดไม่เป็นนะคะเดี๋ยว